กระซิบ กระซิบ อย่าให้เสียงดัง ควรระวังผู้อื่นหนวกหู เด็กๆ ต้องเกรงใจคุณครู คุณหนูหนูอย่าทำเสียงดัง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยหนูน้อยมารยาทงามนะคะ มารยาทในการพูด วันนี้คุณครูจะมีนิทานเรื่องหนึ่ง คือเรื่องน้องไก่เชียวนะคะ น้องไก่เชียวเป็นเด็กที่มือไม้อ่อน ไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอ เพราะที่โรงเรียนสอนการไหว้ การไหว้เป็นการแสดงออกถึงมารยาทที่ดีนะคะลูก การมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน การแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ ทักทาย พอไปบ้านคุณปู่คุณย่า สวัสดีค่ะ พอก่อนจะกลับเราก็สวัสดีค่ะ กลับแล้วค่ะ แล้วเวลาเราต้องพูดขอบคุณ ขอโทษ เราไปบ้านคุณยาย คุณยายให้ของให้เรา เราก็แบบขอบคุณค่ะ เราก็เดิน บังเอิญเราเดินไปสะดุด ไปโดนหลังคุณย่าคุณยาย เราก็บอกขอโทษค่ะคุณย่า คือบางครั้งเราต้องให้เหมือนเพื่อนทำอะไร เราวิ่งไปชนเพื่อน เราต้องให้เกียรติเพื่อน เราบอกขอโทษนะคะ คือการมารยาทงาม การพูด เวลาเราพูด เวลาคุณครูพูด ฟังนิทานอยู่ พอคุณครู ลูกต้องให้คุณครูพูดให้จบก่อน แล้วลูกก็พูดได้ ฝึกเวลาพูด ไม่ใช่ว่าพอคุณครูพูดอยู่ คุณครูขา คุณครูขา ลูกต้องฟังให้จบก่อนนะคะ นี่คือการพูด แล้วก็อันนี้เป็นมรดกและวัฒนธรรมไทยที่เด็กๆ ควรรู้นะคะ การไหว้ ขอบคุณ ขอโทษ อะไรแบบนี้ลูกต้องทำเป็นทุกวันนะคะ พออยู่บ้าน พอคุณย่าใครมา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเลยลูก นั่นเป็นเด็กดีนะคะ มาอะไร พูดด้วยว่าสวัสดีครับ อะไรแบบเนี้ย วันนี้คุณครูมีมารยาทการพูดแค่นี้นะคะ น้องไก่เชียวทำปฏิบัติตัวเป็นเด็กดี เด็กดีต้องมีมารยาทนะคะ จบแล้วค่ะ